สองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
บวันนี้ผมจะมา
ที่ไหนเอ่ย
ที่โรงแรม
อ๋อวันนี้เราจะรีวิวรีสอร์ทที่อำเภอสะเมิงให้เพื่อนๆดูนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่หล่องข้าวสะเมิงไปดูวิวกันก่อนเลยนะครับ ก็บรรยากาศที่หล่องข้าวสะเมิงเนี่ย คือ อ่าน้องภูมิมีอะไรก็พูดได้เลยนะแนะนำเพื่อนได้เลยก็คือบรรยากาศที่หล่องข้าวสะเมิงเขาบอกว่า อยู่ตรงใกล้ๆตลาดสะเมิงนะครับแล้วก็บรรยากาศนี่จะเป็นทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขานะครับนี่ตอนนี้เรามากันก็อยู่ในช่วงประมาณเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็เป็นช่วงหน้าฝน
ว้าว เจอสัตว์
ใช่สัตว์เหรอมันเป็นดอกไม้
ไม่ใช่ดอกไม้
นะครับบรรยากาศดูนะครับ
สัตว์
ฮะ
สัตว์เนี่ย
อ๋อบุ้ง อ๋อภูมิเจอบุ้งตัวนี้เหรอเนี่ยเหรอ บุ้งนะครับออกมามันคันนะ บุ้งอ่ะ นี่ครับหล่องข้าวสะเมิงอยู่จริงๆอยู่กลางๆเมืองสะเมิงเลยนะครับนะฮะโอ้ดูนะครับมีบรรยากาศแบบน้ำไหลผ่านด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น วิวต้นข้าวนะครับ นี่เพิ่งปลูกเลยนะครับแล้วก็มี
หุ่นไล่กา
มีห้องพักอยู่รอบๆนะครับ มีหุ่นไล่กาด้วยเหรอ
มี
อ่ะมีห้องพักอยู่รอบๆเห็นไหมฮะ ห้องพักอยู่รอบๆนะครับแล้วก็ ห้องที่เราพักจะอยู่โซนนี้นะครับนี่ ที่เขาเรียกว่าหล่องข้าวเนี่ยเมื่อกี้พ่อนุถามเขาแล้วเขาบอกว่าเหมือนก็คือเหมือนยุ้งข้าวนั่นเองเราก็
เดี๋ยวไปดูวิวกันวันนั้นไหน
เราก็จะนอนบนยุ้งข้าวอะไรนะครับ
ดูวิวกันวันนั้นเนี่ย
อุ้ยวันนั้นมันสูงเกินไป นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องดีกว่าอันนี้เป็นบรรยากาศภายในรีสอร์ทนะครับรอบๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะผ่านมาสะเมิงแล้วก็ อยากจะมาหาที่พักตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนนะครับ นี่เลยไปพาไปดูรีวิวห้องเลยครับ
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน นะไปข้ามสะพานไหม ข้ามสะพานไม้ไหม
ตรงนั้นอะ
เออ นี่ดอกไม้สีเหลืองสวยเลยนะครับ
ตอนนี้เขาก็จะปลูกพื้นดิน
ใช่เดี๋ยวเราจะอ่า ลองดูกันนะครับว่า
อันนี้คือเก้าอี้
เก้าอี้เหรอ อ่ะไป โอเค อ่านี่ครับแบบ feel แบบเดินผ่าน อ่าหัวคันนา นะครับนี่แต่ตรงนี้เป็นดอกไม้นะครับ อ่าเราก็ได้หลังที่อ่าอันนู้นจะเป็นหลัง เราก็จะได้พักอยู่ประมาณหลังนี้หลังที่สี่
หลังที่สี่
เนี่ยมีเสียงน้ำไหลนะครับ
ห้องกลางเลย
ใช่ เราอยู่ตรงกลางๆเลยเนาะ
ใช่
เนี่ยวิวสวยเลยนะครับ โอเคนี่บ้านพักเรา
นี่ห้องนี้
ก็จะมีเปลให้นอนอยู่ใต้ถุนนะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งเล่นนะครับข้างหลังเหมือนจะมีบ่อปลานะครับ ใช่ไหม อ่ะภูมิพาไปดูเอ้า อันนี้ใครเอ่ย
ไอ้หญิง
แม่หญิง อ่ะโอเคไปไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยนี่ เอาเท้าไปถอดไว้ข้างบนก็ได้ครับ เนี่ยหลองข้าวสี่ เรานอนอยู่หลองข้าวสี่นะ โอเค
ในห้องก็เป็นแบบนี้เลย
อ่า นี่เข้ามาในห้องก็จะเป็นแบบ คือเป็นเหมือนแบบ ไปเที่ยวบ้านญาติ
ใช่
เออ เป็นบ้านไม้อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ
แต่ว่าถ้ายุงเยอะเราก็สามารถเข้าไปในนี้แล้วก็ปิดดี
เดี๋ยว แล้ว ใครนอนตรงไหนเนี่ยสามคนอะฮะ
นอนไหน
นอนตรงไหนกันบ้าง
ภูมินอนตรงไหนอะ
ภูมินอนไหน
นอนนี่
อ่ะแล้วพ่อกับแม่อะ
นอนนี่นอนนี่
มันจะพอหรือ อ่ะโอเค ห้องนี้ก็จะแบบเป็นห้องแอร์ด้วยนะ อ่าห้องนี้เป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็
ห้องนี้
ข้างในห้องก็ประมาณยุ้งข้าวจริงๆอ่ะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมองเห็นแบบว่าวิวเป็นทุ่งนากับภูเขานะครับ แล้วก็เขามีตู้เย็นนี่มีอะไรกินไหม
มี มีน้ำแล้วก็น้ำอัดลม
ว้าว
มีเบียร์
มีเบียร์ด้วย
เย้มีเบียร์อยากกินเบียร์พอดี
อันนี้ก็มีกาแฟให้ด้วย หน้าต่างนี่คือเป็นหน้าต่างทึบ
อ๋อ
นะครับ เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน ไปดูห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ห้องน้ำเหมือนต้องเดินลงไปนิดนึงเหรอ
ชอบลงเดินไปครับแต่มันไกล
อ่า ต้องเดินลงไปนิดนึงเหมือนเขาจะทำเสริมไง ปกติยุ้งข้าวก็จะไม่มีเนาะ อู้ห้องน้ำอย่างดีนะ
ห้องน้ำใหญ่
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวดีดิ ที่เปิดเป็นดอกไม้
ห้องน้ำอย่างดี อ๋อ ห้องน้ำอย่างดีแล้วก็แยกโซนอาบน้ำไปด้วย จริงๆก็คือแบบว่าเอาจริงก็คือแบบ อุ้ย น้องภูมิระวังนะครับ จริงๆก็คือเหมือนแบบเป็นห้องอย่างดีเลยเนาะ
ดีดี
อู้ดูดิ ดูของใช้เขาดิแบบ มีแปรงสีฟันมี
นี่คืออะไร
อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำแบบครบเลยนะฮะ นี่มีใบเตยไว้ดับกลิ่นให้ด้วย จริงๆเป็นห้องดีเลยแต่ว่าเขาแบบ ประมาณว่า feel อารมณ์แบบบ้านไม้เนาะ
ใช่
แล้วเขาบอกว่าตรงนั้นอ่ะ เปิดได้
ได้เหรอเฮ้ยน้องภูมิเปิดแล้ว
อ้าว ภูมิอยากโชว์ เขาบอกว่าสำหรับคนที่อยากรับลมไง เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจริงเหรอเปิดได้ได้
มัน มันเปิดเข้าอย่างนี้
เดี๋ยวแม่
นี่นะครับ ดูนะฮะ มันก็จะเป็นระเบียงบ้านแบบ feel แบบ feel ชนบทเลยเนาะ แบบ
ไปเลย
อ่า feel แบบชนบท
สวยนะ อากาศดี
อันนั้นเขาบอกว่าเป็นบ้านของเจ้าของ นะครับ แล้วก็นี่เป็น อ่าทางเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค คลิปก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ภูมิปิดคลิปหน่อยครับผม
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะแชร์กันแบบบ๊ายบาย